ภาระเขาเพิ่งเลยไงมีรถมอเตอร์ไซค์คันนึงมีบัตรอยู่ 2-3 ใบ
อืม
เขาก็ต้องมาปิดรถมอเตอร์ไซค์ให้ผมปิดบัตรให้ผม
อืม
ผมเลยต้องกู้1.4 ล้าน
อืม
ราคาบ้าน1.3 ล้านส่วนต่าง100,000ไม่พอ ก็ถ้าจะ จ่ายใหม่ผมเลยเปลี่ยนธนาคารใหม่เพื่อให้ส่วนต่างพอมันต้องเปลี่ยนเสร็จแต่ขายไปทั้งสองหลังเอาเงินเป็นทุนกลับบ้านอ่ะอย่างเพื่อนผมมันอยู่มาที่เท่าไหร่อ่ะมันอยู่ตั้งแต่ตอนซื้อบ้านสวย500,000 600,000อ่ะ ตอนนี้มันได้กำไรแล้วนะ ก็จะลากลับไปอยู่บ้าน ถ้าขาย ถ้าไม่ขายก็ปล่อยเขาเช่า
ไม่ออกว่ะ ทำไมไม่ออกมันรูด ไม่ผมว่า ทำไมมันแน่นขนาดนี้
ก็วันนั้นมันกระเด็นไงช่างคงจะอัดแน่นน่ะ ใช่ไหม
แต่ถ้าถามว่า
นอกจากคนมีลู่ทางจริงอ่ะเขาหมุนเงินได้หมุนเงินเก่ง
20,000ไปทำอย่างอื่นมันได้เร็วกว่ามันก็ใช่อยู่ แต่ว่า
อย่างพวกปล่อยเงินกู้อ่ะถ้าปล่อยได้โอ้โหกำไรมันโคตรดีเลยนะ
ดี แต่ว่ามันไม่ได้ดิ
ปัจจัยเสี่ยงมันสูง
วันนั้นเพื่อนพี่ก็ ไลน์
คุณด้วยกันเราวันนั้นไม่ได้กำไรหรอก
ถือว่าช่วยกัน นะมันก็เหมือนกันแหละ ไอ้เกี่ยวแหวนไปไหนวะ เอาแหวนนะเอา
บางทีลูกหนี้มันก็เหลี่ยมเยอะ
เลี้ยง
ลูกหนี้ที่น่าเห็น
มีครบทุกเคสแล้ว
จ้างกินนายกินนมเหมือนเดิม
ขอนมครับผม
แม่บ้านอ่ะ เอาอะไรแม่บ้านนะ ช่างแสงก็เหมือนกันแหละดูๆแล้ว
แต่ผมล้มไปทีนึงแล้วนะ
ผมยังไม่ล้มเพราะผมไม่เคยปล่อยเยอะขนาดนั้นผมไม่มีปล่อยเยอะขนาดนั้น
ผมล้มไปทีนึงแล้ว
ถึงเมียก็ไม่กล้าให้ปล่อยเยอะหรอกยัง